สวัสดีครับพี่น้อง ไม่ได้เจอกันนานนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง YouTube ผู้ใหญ่นนท์ครับผม วันนี้พามาชมรถงามๆรถสวยๆนะฮะที่อู่ช่างยาวครับพี่น้อง นี่ครับ อู่ช่างยาวนะฮะมีรถสวยๆพร้อมจำหน่ายนะฮะคันนี้ยังโสดครับพี่น้อง อ๋อ สวยงามนะครับน้ำเงินขาวนะฮะแต่งเต็มเลย นี่ครับ ราวไฟสามชั้นตุ๊กตามิชลินว่ากระจกนาซา หลังเต่าเต็มนะฮะชุดนี้จัดเต็มนะครับแปลงหน้าเป็น วิกเตอร์น้อยฮะ โอ้โหงาม งามจริงๆนะครับพี่น้องคันนี้ น้ำเงินขาวครับผมตอนเดียวฮะเป็นฮีโน่เมกา Jo7e ครับผมยอดฮิตนะฮะ แรงแรงประหยัดน้ำมันนะครับ นี่ฮะ ยางใหม่ครับพี่น้อง แปดจุดสองห้า ขอบสิบหกครับ โอ้โหเครื่องนี่ใหม่กิ๊กเลย <laughs> จะได้ชมเครื่องนี้แบตเตอรี่ครับผมมาอันนี้ยังใช้แบตสำรองอยู่ ถังน้ำมันร้อยลิตร ใช่หรือเปล่า อ่ะยางใหม่ครับผม สีเนียน คัสซีรูเยอะๆนี่เป็นคัสซีนอกด้วย <coughs> ด้านท้ายครับพี่น้องพาชมด้านท้าย โอ้โหสีขาวถูกใจผมเหลือเกินนี่ รุ่นประหยัดครับคันนี้ฮะ Jo เจ็ด เอ สองหนึ่งศูนย์ ตามยุคตามสมัยสีสันสดใสอู่ช่างยาวจัดให้แน่นอนครับพี่น้อง <laughs> พี่โดเรมอนครับผม ช่วงนี้ฤดูฝนนะฮะฤดูฝนช่างยาวบอกว่า จัดให้ราคาพิเศษกันไปเลย อ่ะพาไปชมภายในกันหน่อย นี่ครับเปิดประตูออกมาเจอประตูครับพี่น้อง <laughs> บอกว่าน้ำเงินขาวแล้วมีน้ำเงินนะฮะด้านในก็มีน้ำเงินครับ เบาะสีน้ำเงินตัดดำฮะ เป็นสีน้ำเงินบรอนซ์นะ ตอนเดียวครับพี่น้อง รุ่นประหยัดนะครับ ตอนเดียวก็จะไม่มีแคปนะฮะแต่ก็สามารถวางของได้นะฮะด้านหลังก็ยังถือว่าใหญ่อยู่นะประมาณ สามสิบเซนได้นะฮะ อ่ะมาชมกันนิดหนึ่งด้านใน นี่ครับ ที่เก็บของ ในส่วนของแคปเนี่ยราคาจะเอ่อไม่ใช่แคปสิตอนเดียวครับพี่น้อง ตอนเดียวนี่ราคาจะประหยัดกว่านะครับราคาจะถูกกว่า แคปนะฮะคันนี้ เจ้าเลย เดี๋ยวบอกราคานะฮะแป๊บหนึ่ง ไปชมรอบๆกัน <laughs> ก็ถูกใจนะครับผม นี่ฮะ อู่ช่างยาวนี่บอกว่าจัดเต็มนะครับผมทุกระบบเลยนะมิชลินสี่ตัว ด้านบนอีกซ้ายขวาอีกสองตัวนะครับเป็นหกตัวนะฮะ จกหลังเต่านะครับผมสามารถเพิ่มได้อีกฮะ อันนี้จัดความสวยพอประมาณ อ๋อ ในเรื่องการแต่งรถนี่ยกให้อู่ช่างยาวนะว่าไง <laughs> มาดูอีกฝั่งครับพี่น้อง อย่างแปดสองห้าหนึ่งหกครับ น็อตหกตัว โอ้ทำสีได้เงาโอเคนะฮะคัสสีงาม อันนี้ก็จะเป็นชุดถังลมครับ พ่นสีเรียบร้อย อันนี้กัน กันชนกันชน มีท่อด้วยฮะหม้อก๋วยเตี๋ยวแปดนิ้วโอ้โหสามใบ ลือจะหนับ เนียนนะฮะกับอู่ช่างยาวนะครับ จัดให้แบบว่าพี่น้องนี่ ไม่ต้องแต่งเลยนะฮะบอกว่าแต่งไปจากนี้เรียบร้อยเลย ระแนงสามชั้นครับผม หนึ่งสองสามนี่ บรรทุกได้เยอะครับ ถ้าเราจะบรรทุก สูงนะครับช่วงนี้ก็ จะเป็นฤดูฝนนะครับฤดูการ ปลูกข้าวนะครับ อีกไม่กี่เดือนก็จะเข้าสู่การ เก็บเกี่ยวนะครับเราสามารถต่อคอกนะฮะที่นี่ก็รับต่อนะฮะต่อคอกสามารถไปบรรทุกข้าวได้ด้วยนะครับ เนียนพอสมควรนะฮะคันนี้ Jo เจ็ด อี นะฮะ ระบบความเร็วครับผม ประหยัดน้ำมันนะครับแรงแรงแรง กระบอกดำครับผม เอารถบอกรถสีน้ำเงินก็ทำพ่นสีน้ำเงินไปเลย ลวดลาย อันนี้บ้านผมเขาเรียกคันเร่งครับ <laughs> บริก กรัส พวกกุญแจโอเคครับผมหน้าปัดก็ ต้องปัดปัดหน่อยนะฮะ <laughs> ยังไม่ได้ขัดให้ครับผมคันนี้ยังโสดครับพี่น้องเป็น เมกาตอนเดียวฮะ นี่ครับระบบดูด้านบนก็ถือว่าสภาพหัวนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้า เลยแหละ นะ พี่น้องสนใจนะครับก็สามารถมาดูมาชมคันนี้ได้นะครับที่อู่ช่างยาวนะครับคันนี้ราคาพิเศษนะฮะช่างยาวบอกว่า ราคาอยู่ที่แปดสิบถ้วนฮะ หรือว่า แปดแสนบาท สาเขมรก็เรียกว่า อ่าประเมยแสน <laughs> ได้หลายภาษาเหลือเกินภาษาลาวก็เรียกไงเนี่ย เป็ด เป็ด เป็ดเสียนเป็ดเสียนมาแล้ว <laughs> อ่าเบอร์โทรครับผมกับอู่ช่างยาวนะฮะสามารถที่จะสอบถามโทรเข้ามาสอบถามที่นี่ครับเบอร์โทรฮะ ศูนย์ เก้า สาม เก้า แปด ห้า เก้า สาม สาม เจ็ดนะครับและก็ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ เจ็ดครับผมอู่ช่างยาวนะฮะสอบถามจับจองกันได้นะคันนี้ยังโสดครับพี่น้อง จองก่อนได้เปรียบครับผม รถสวย อยู่ไม่นานนะฮะ คันนี้ราคาพิเศษราคาประหยัดเพียงแค่ แปดแสนบาทถ้วนเท่านั้นเองนะครับ อ่ะช่างยาวรอท่านอยู่ครับผม จับจองเป็นเจ้าของนะครับที่นี่ไม่มีเงินสดเรามีไฟแนนซ์รองรับ หรือว่าท่านจะต้องการ หลากหลายคันนะมีหลากหลายคันให้เลือกนะฮะยังโสดนะครับนี่ยังโสดทุกคัน อ่าแต่คลิปนี้ขอนำเสนอคันนี้ก่อนนะครับโทรมาสอบถามได้กับช่างยาวนะฮะหรือว่าท่าน ต้องการรุ่นไหนนะครับจะสอบถามรุ่นพิเศษ รุ่น อ่าจะเป็นฮีโน่ครับผมอีซูซุครับผมจะเป็นมิตซูนะฮะได้หมดเลยกับเบอร์โทรที่ผมได้แจ้งไว้นะครับกับอู่ช่างยาวนะครับ มาจาก ทาง บุรีรัมย์ นะครับข้ามสะพานมาทางสตึกนะฮะข้ามสะพานจากสตึกมาเส้น ชุมพลบุรีนะครับก่อนถึงสี่แยกทางพาดอยู่ซ้ายมือนะครับสังเกตป้ายตรงนี้ฮะ อู่ช่างยาวนะฮะจำหน่ายรถหกล้อนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับแล้วก็รับต่อเติมตกแต่งต่ออะไรโอ้โหรถดำมากมายนะครับที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยกับช่อง YouTube ผู้ใหญ่นนท์นะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับวันนี้จากลาแต่เพียงเท่านี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ